ก็มีอย่างเยอะเลยแล้ก็ส่งไปเลยเนี่ยถ้ามาที่ส่งุกรแล้วก็มาส่งนแมาคะทาใหม่ๆได้ เดี๋วพี่แต่ก่อนที่เราเดินผ่านมามันจะมีร้านเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่ะนี่อยู่นี่ร้านใหม่นี้อโอ้ในหนัอพี่ลงแพเลยจ้าความือพี่นั่งแบบหันมาบ่ายๆเลย